แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตทัวร์บ้านสักเล็กน้อย
Are you ready?
Yes.
Let's go.
กูชอบนะมีความสุขจังเลย
Very happy today.
เห็นไหมล่ะเฮ้ย
เอออันนี้ไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไม่ใช่เล่นๆมึง
ไปไปไป
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เห็นไหมล่ะก้อยขนาดยืนอ่ะเขานั่งอ่ะ
เลิศอ่ะ
มาเจอกันในงานแต่งแล้วมีรุ่นพี่บอกว่าคนนี้โสดนะน้องออนโสดนะอะไรเงี้ยแต่คือก่อนหน้านั้นนะเขามาแบบ เรานิดนึงเราไม่ได้หลงตัวเองนะพูดไปก็เหมือนหลงตัวเองแกแต่
สองคนนี้กำลังจะแบบว่าไปอีกหนึ่ง step แล้ว คือกำลังจะแต่งงานกันใช่ไหมคะ
ครับ มีอะไรที่มันมากกว่านั้นที่มันพิเศษที่มันรู้สึก feel ดี ก็เลยคิดถึงการนั่งเฮลิคอปเตอร์
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านของคุณ
ออน
คเจยี เธอ อย่าว่ากันนี้
เอาคันนี้ค่ะเอาคันนี้อุ้ย
ขอเรียก sister อ้าว yeah กูเป็นไร
เอ้ยทุกคนเห็นท่าเป็นรถ
เคยดู Wicked นะคะนี่คือตัวละครที่ชื่อกลินดา
จริงเหมือนกลินดามาก
หลุดมาเลย
Can you
Nice to see you guys today.
Me too.
Wait a minute นะทุกคน Can you แบบว่า introduce yourself ค่ะ to แบบว่า
Girl I'm on สมฤทัยนะคะ Thank you.
แล้วฉันอ่ะเพิ่งรู้ว่าเขาเด็กกว่าพวกเราด้วยนะ
เพราะเธอดูเป็นมาดามไงเธอดู
จริงเธอดูแบบเป็นมาดามไปแล้ว
ไม่รู้นี่อายุเท่าไหร่
คือถ้าไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็น
ก็ไม่ได้ดู
ก็คิดว่าเด็กแต่พอเธอในคลิปเธอดูรวยเธอนึกออกปะเธอดูแบบ
ไม่
take all อะ take all I want this
ใช่
Manifest
เราต้อง manifest
Manifest
Manifest อะไรแบบเนี้ย
Near near
วันนี้จะมาทัวร์บ้าน
Yes.
Sis on
Welcome to my world.
โอเคคือชอบนะคือหลักการของการที่มันจะบิดเกินนี่มันมีไหมมันมีหลักการไหมหรือไม่
ฉันขอ
หลักการการปิดเสียงเหรอ
ใช่
สมมติว่าฉันจะเป็น character เธอ
คิดในหัวว่าแบบเรามีความสุขแค่นั้นเลย
เฮ้ย มันคือกลินดาจริงๆอ่ะ
เอ้ยเรามีความ
เฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะช่วยลองดูมันทำให้เรามีความสุขขึ้น อยากกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย มันได้อยู่ลองดู
กูจะบ้า
ดีแค่นี้เลยนะแบบว่าดีดนิ้วแล้ว
ใช่แต่จริงๆมันเป็น thinking
ใช่ไหมเข้าใจไหม
ที่มันเหมือนมีแบบ glitter อยู่รอบตัว
จริง
เป็นคนชอบสีชมพูปะหรือไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะชอบชมพูเท่าไหร่
เราชอบสีอะไร เอาจริงๆชอบสีอะไร
น่าจะชมพู น่าจะชมพู
น่ารักอ่ะ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตทัวร์บ้านสักเล็กน้อยนอกจากตรงนี้แล้วมันจะไปตรงไหนที่อยากพาเราไปบ้างคะ
โอเค เดี๋ยวพาไปเล่นที่คอร์ตแบดกันนะคะ
ไปค่ะ
โอเค
Are you ready?
Yes.
Let's go.
กูชอบนะ มีความสุขจังเลย
Very happy today.
Very much.
Welcome.
นี่คือคอร์ตแบด
Yes.
ทำไมถึงเป็นคอร์ตแบดชอบใครชอบตีแบด
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
แล้วตีกับด็อกเตอร์หรอสองคนเหรอ
ไม่ทีมด็อกเตอร์เขา professional เกินไปใช่ ทีมด็อกเตอร์เขาตีแบดถึง5 ทุ่ม
คุณออนได้ตีบ้างไหม
นอนอยู่ข้างบนนวด
แล้วคุณออนตีกี่โมงคุณออนตีกี่โมง
ตีประมาณว่าตีเล่นตอนกลางวัน
ตีกับใคร
ตีกับคือเจกี
เอ้ยเจกี
กติกานี้คือเราต้องชนะเท่านั้น
คือคุณเทต้องยอม
อ๋อเคยเห็นในคลิปแล้ว
Are you ready Kateyki? Today I think I'm gonna win badminton. Woohoo! Oh, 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 thank you Kateyki. โอเคค่ะ โอเค Woo!
ขอลองได้ไหม
โอเค
คนนี้นี่คือเล่นแบดสูสี
บอกไว้ก่อนนะคะว่าออนเก่งมาก
หุยตายแล้ว
ไอ้ดิวสู้ไม่ได้นะ
ดีมเธอเป็นนัก
เดี๋ยวฉันจะพยายามละกัน
ชื่อให้หน่อยสิ คือคุณเต้เขามีชื่อ ถ้าดรีมมันชื่ออะไรดี
Dreamy
อันนี้อะไร อันนี้เขาชื่อนัตตี้อยู่ละ
อะ
ว่ามีอยู่แล้ว
สมมติว่ามีคุณเต้คือคนคาเตกีอันนี้คือ Dreamy
คุณเดมี่แล้วอันเนี้ยมันเป็นนัตตี้อยู่แล้ว มันจะเป็นอะไรต่อ
นัตตีอีหรืออะไรหรืออะไรหรืออะไรดี
เหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเลยเหรอ
อะไรนะ คือคำว่าอะไรนะ
นาตี
นัตตี้ Dreamy นัตตี้ก้อยยังไงดี
น้อยแค่นี้เลย
ก้อย
เป็นเหมือนคุณน้อย
คุณน้อยแต่เป็นน้อย
อ๋อจริงด้วย
ใส่ตกก้อยเออ good
แต่งเพลงเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนเราจะตีแบดเราก็ต้องแบบ Are you ready? Let's go. One two three. Boom เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
เออไอ้นี่ไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไม่ใช่เล่นเล่นมึง
ไปไปก้อยไป
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เห็นไหมล่ะ
ก้อยขนาดยืนอ่ะเขานั่งอ่ะ
เลิศอ่ะ
ขอชนะได้ไหม
ได้เลย
ถ้าอยากชนะต้องตี
เลิศเกิน
One two three.
ขอโทษนะ
อย่าตีไก่
ตีไก่กูตกใจกูตี
อย่ากรี๊ด
เดี๋ยวก่อน
เอ้ย
ก็ตีให้ใครอ่ะว้ายเราจะไปโอลิมปิกปีหน้าแล้วนะคะ ว้าว
เอาจริงๆนะออนชนะทุกลูกเลย อ่ะ อันนี้คือแค่แบบ intro เราจะไปทัวร์กันต่อก่อนที่เราจะไปนั่งคุย เพราะวันนี้จะคุยความรัก
โอเค
ใช่
โอเคกับคุณสองเจอกันได้อย่างไร
เดี๋ยวพาไปวิ่งต่อได้ไหม
เออเยอะเหรอ
มีสนามวิ่ง อ๋อ มีลู่วิ่ง
เอาแวะแวะ
แวะแวะหน่อยแวะหน่อย
คุณออนแบบว่าสาธิตการออกกำลังกายให้แบบได้ผลลัพธ์ที่จะออกมาสวยเช้งเหมือนเธอได้ไหม
Yes วิธีออกกำลังกายให้ happy นะคะ อันดับแรกต้องอวยออนให้ได้นะคะ
อุ้ยคุณออนเก่งมากคุณออน
คุณออนตอนนี้คุณดีแล้วค่ะ
ผิวเปล่งประกายไปด้วยเลยออกกำลังกายแล้ว
เห็นไหมออนมีความสุขเลย
เห็นไหมออนมีความสุขเลยคุณออนเดินประมาณกี่นาทีคะปกติ
ประมาณ5 นาที5 นาที เสร็จแล้ว
ครบแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ครบแล้วตบมือให้คุณออนค่ะเอาเร็วๆ
You wanna try?
You wanna try to like
โอเค you เลย you ใส่รองเท้าผ้าใบ you ขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยเหรอคะคุณออน
เดี๋ยวออนอวยให้ค่ะ
ได้ค่ะคุณออนขอบคุณนะคะ
คุณออนโอยเลยค่ะ
เราต้องแบบว่ามีจริตนิดนึงนะคะส่องกระจกไป
อย่าเร็วมาก
อุ๊ยลองดูนะลองดู
ด้วยส่องกระจกไปด้วยค่ะนึกว่าเราใส่ปีกอยู่ปึ๊บอันนี้เราจะไป Victoria's Secret นะคะ Let's go
ได้ค่ะคุณออน
คุณก้อยเดินเก่งมากไหนลองร้องเพลงสิ
คุณออน นี่เหรอคะ
อุลลาลาลา เอาแบบนี้ค่ะอุลลาลาลาเอาเร็ว
หนึ่งอะไรไปแล้วค่ะก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คุณก้อยคุณก้อยยื่นมือไม่สุดเลยค่ะคุณ
แป๊บนึงนะคะทำไมต้องเป็นกูคะที่อยู่ตรงนี้
เก่งมากเลยคุณก้อย
เป็น ประสบการณ์ใหม่ของก้อยมากขอบคุณคุณออนนะคะ ไปชมห้องอื่นกันดีกว่า
Next room
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ในห้องร้องเพลงของคุณออนนะคะ
น่ารักอ่ะ
มันปรับไงนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวช่วยค่ะคุณออน
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงใหม่
เพลงใหม่ของคุณออนเหรอ
มาละคุณออน
อุ้ยจริงเหรอล่ะ
ชื่อเพลงยังไม่ได้ออกเลย
อุ้ยจริงเหรอโอ้
เอ้ยอุ้ยแล้ว
เพลงใหม่ของคุณออนชื่อเพลงว่า
ยน่ารัก เพลงใหม่ของเขา
ชื่อว่าเพลงว่า Thank you Kateyki วงเล็บลาลาลา
เออแค่ฮุกได้ไหมให้ทุกคนได้พอฟังฮุกได้ไหม
นี่ไงเอาท่อนนี้ท่อนนี้
วันนี้คุณออนจะร้องที่แรก
โอเค
ท่อนกลาง
ลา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 แล้วก็น้อยลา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 โอเค I'm Victoria's Secret born to be every day is my story hashtag millionaire thank you Kateyki ลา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 
น่ารั
อะไรอย่างเงี้ย
ก
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าออกเมื่อไหร่แต่ว่าต้องไปตามฟัง
รอติดตามฟัง ใช
ดังใน TikTok แน่
ด้วย
่
นอน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยละ
ใช
โอเค
ไป่ค่ะ let's go
มีใครอยากร้องเพลงไหมคะ
Living room
ไม่เป็นไรค่ะ
ลาลาลาเหมือนก้อยลาลา
โอเค
ลาลาลากูไปก่อนละ
ลาลา
ลาลาลา
มา
มายินดีต้อนรับสู่รายการยังไงไหนเล่า
Welcome to my world.
โอเค ขอ intro นิดนึงก่อนได้ไหมจริงๆแล้วเป็นคนมีกลุ่มเพื่อนยังไง
อืม
เพื่อนก็จะมีหลายแบบ มีเรียบร้อย แล้วก็มีซ่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
แล้วก็จะมีแบบผู้ใหญ่ คือเราจะชอบคบคนที่แบบนิสัยคล้ายๆกัน ความคิดคล้ายๆกัน คือคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็เลยจะมีเพื่อนที่แบบ38 45อะไรอย่างงี้มาค่อนข้างเยอะ ซึ่งต่างกับเราเป็น10
อ๋อเพื่อนโต
10 ปีใช่ใช่ก็จะเจอกันแบบตามคอร์สอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนสมัยเรียน เรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต่างคนต่างก็ย้ายไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
เรียนที่ไหนนะเราเรียนที่ไหน
มอรังสิตค่ะ ศิลปศาสตร์เอกอิงค่ะ ได้คำ
อ่าเอกอิงไง
เราก็เลยมีสำเนียงแบบนี้
That's why Thank you Kateyki ได้อยู่คำเดียว
เธอพูดหลายคำ
ฉันภูมิใจในตัวเธอมากแล้วเธอ
น่ารักอ่ะเออ
จุดเริ่มต้นของการแบบว่ามี character ที่แบบชัดเจนแบบเนี้ยมาจากตรงไหน
อืม
character ตรงเนี้ยคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราก็ทำไปเรื่อยทุกๆวันเนาะ แต่ว่าเพื่อนอะมาดูแล้วเพื่อนก็บอกว่า character เนี้ยก็คือคล้ายๆแบบที่เราเป็นอยู่
อ๋อเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะมีความ
อืมอยู่แล้ว
เราเป็นแบบ
สนุกสนานอยู่
เออ
นี้
แล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบเออเอออองอองแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้
ร่าเริง
แล้ว
คิดอะไรแต่มีความสุขใช่
ก็มีความสุข
อ่า
ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วก็คอนเทนต์เนี้ยมันเริ่มต้นมาจากที่ว่าตอนนั้นอะเราทำหน้าร้าน Perrin Porter ใช่ไหมคะเป็นร้านแบรนด์เนมที่เราแบบเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีลูกค้าฝรั่งอะเออแล้วก็มาแบบ I love this one this one อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อ่า
this one nice อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้คนเดียวในร้านเนาะตอนนั้น
เพราะ
อ๋อ
เราฝึกปะเอง
เราก็ต้องรับเขาเออ this one beautiful มาอีกแล้วทุกวันมาทุกวันมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เลยทำคลิปมีพี่เจกี้อยู่ด้วย
อ๋อ ขึ้นมา
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
เลย
เออ แล้วก็เลยแบบว่า
อ
มันเป็นงานเซลล์ไงคะ ตอนนั้นก็เลยมีบริการพี่บริการหลายคน แต่ว่าพี่เจกี้อยู่ใกล้สุด
อ่า
ไม่มีสคริปต์เลย แล้วก็บอกว่าถ่ายให้หน่อย แล้วก็ถือกล้องให้หน่อยทำตามนี้นะ เดินตามเฉยๆปึ้ง จบ
จบเออแล้วมันก็ออก
ฉันว่าแค่เขาแค่ enjoy
เออแล้วคอนเทนต์มัน
ได้เลยใช
enjoy ก็
ธรรมชาติ
่
happy แค่นั้นเลยอ่ะแบบฉันจะถามความรัก
อืม
อ่ะเรามาเรื่องความรักเออ
ความรักดีกว่าเราเป็นคนมีสเปคยังไง
เออ
เราดูภายนอกแค่ว่าดูดีบุคลิกดีแต่งตัวเป็นต่อให้ใส่เสื้อยืดเสื้ออะไรก็ยังดูดี
อ่ะคนนี้
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยเรามองอย่างนั้น
ต้องเป็นคนตลกไหมหรือต้องเป็นคนแบบ
ใช่
mature ต้องเป็นคนแบบมีความเป็นผู้นำ
เออ
อันดับแรกเราชอบคนอะเราชอบที่ความคิดเหมือนเราต้องการคนที่แบบ เราไม่เหนื่อยอะแกเราปรึกษาได้เราเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็มีความคิดแบบเป็นคนดีอะอันดับแรก
อืม
อ่า
แล้วเราครั้งแรกเลยที่เรารู้สึกว่า
ด็อกเตอร์เหรอ
เออที่แบบ
อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเขาเข้าหาเรายังไงเมื่อไหร่เจอกันที่ไหน
ใจเต้นหรือรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูจะใช่สำหรับเราคือตรงไหนแล้วเขายืนฟังด้วย
ที่ไหนเมื่อไหร่
คือแบบว่าอันนี้นะ
เรา
แล้วขอโทษ
เราตั้ง
เก็บ
มาคือรู้จักกันมาก่อนแล้ว
อ่า
อืม
เรียนคลาสผู้บริหารอะไรเงี้ยการแบบ
อ่า
เออ
connection อะ
อ่า
อ่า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 
อ่า
แล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่ารู้จักกันถ้านับตอนเนี้ยน่าจะประมาณ5ปี6ปีได้ละมั้ง
อืม
คือตอนแรกอะมีแฟนกันทั้งคู่อยู่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับว่า ออนโสด
อืม
แล้วเขาก็โสดอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็
อ่ามันประจังหวะมันประจวบเหมาะ
ใช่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 มาเจอกันในงานแต่งแล้วมีรุ่นพี่บอกว่าคนเนี้ยโสดนะน้องออนโสดนะอะไรเงี้ยแต่คือก่อนหน้านั้นนะเขามาแบบ
อืม
เรานิดนึงเราไม่ได้หลงตัวเองนะพูดไปก็เหมือนหลงตัวเองแก
แต่แกไม่หลงตัวเองแกสวยจริงๆแกไม่หลง
ยังไงยังไงเขาทำอะไรเออ
อ่ะแกพูดอ่ะพูดอ่ะ
ตัวเอง
ใช่แกน่ารัก
เหมือนเขาชมเราอะ
อ๋อเรา
อ๋อเขาชอบ
คือดิฉันตั้งใจฟังมากเขาชอบเรา
เราจังหวะที่เขาแบบ
เออทำให้เธอ
action
เหมือนตอนนั้นเขารู้ข่าวปุ๊บโสดปุ๊บเอาเลยอย่างนั้นอะ
อ๋อเขา
อ๋อรู้
feel นั้นอะ
ก็เลยแบบ
เลย
ได้ทักมาได้อะไรมา
แต่เขาไม่ได้เข้ามาในลักษณะที่แบบว่าเนียนๆเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาก็
ก็
ก็คือ
ชัดเจน
เขาก็ชัด
ชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวก่อนที่จะให้พี่สองเข้ามาขอนิดเดียวมี
ชัดเลย
red flag ไหม
แบบคนแบบนี้เราจะ
แบบนี้คือ
ไม่ชอบ
ไม่
no คือไม่
เลยไม่ได้
ไม่ได้คิดถึงอนาคตอะ
อืมโอเค
เราเป็นผู้หญิงเราต้องการความแบบมั่นคงหรือแบบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คง
อืม
ความคิดที่แบบเด็กน้อยกว่าเราอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อ่าเราก็จะ
แสดงว่าชอบ
เราชอบคนที่ความ
say no
มาชัวร์
คิดจริงๆ
อืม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 
เราจะเป็นคนที่แบบหลงแฟนอะ
อ๋อเหรอเธอข้างรักเห
หลักเธอข้างรักใช่ไหม
ข้างรักชัวร์
รอ
ต่อให้แบบจะเป็นยังไงก็คือแบบน่ารักของเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้
อืม
เขาบอกว่าเธอเคย
โอ้ยน่า
ย
งอนที่แบบพี่หลงไม่ยอมบอกรักด้วยหรอ
รัก
ก็มีบ้าง
อุ้ยแล้ว
คือทำไมไม่พูดอ่ะ
เออเขาไม่ค่อยแสดงออกแบบเขาไม่ค่อยบอกเรา
แต่ผู้ชายบางทีเขาจะแบบ
ไม่ได้พูด
เขาก็แบบไม่ได้พูด
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็แบบประมาณว่าบอกเขาพูดหน่อยพูดหน่อยแล้วเขาก็ชิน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 กลายเป็นบอกทุกวัน
โอเค อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหน
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ก็อยู่แถวนี้แล้ว ขอจะเรียนเชิญด็อกเตอร์สักนิดนึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณด็อกเตอร์มาแล้ว
ชอบอะไรในตัว
เออชอบอะไรในตัวเขา
อย่างแรกเนี่ยต้องยอมรับผู้ชายเนี่ยเวลามองเราก็ต้องมองผู้หญิงที่ดูบุคลิกดีหน้าตาดีถูกไหมครับเราก็ต้องมองอย่างนั้นก่อน แต่เรื่องของการเข้ากันได้หรือเปล่า หรือว่าเรียนรู้กันเนี่ยมันก็ต้องเป็น step by step ไป คนเนี้ยดู character ดีนะ แล้วเขาก็ขยันทำงานแล้วรู้สึกว่าเราต้องลองเข้าไปคุยดู เป็นคนน่ารักบุคลิกดีอย่างเงี้ย
จิตใจดีด้วย
จิตใจดีจิตใจดีนี่ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆดูไปอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็มาเจอตอนหลังว่าโอเคก็เป็นคนจิตใจดี
มาเจอตอนหลังตอนแรกไม่ได้เจอนะ
ไม่คือตอนแรกแหละเราไม่รู้ไงเรายังไม่ได้คุยกัน
อ๋อ
แรกอะเนาะ
แล้วก็มองแต่ภายนอกถูกไหมครับเราต้องเรียนรู้กัน
แล้วเขาบอกว่ามันมีช่วงที่แบบคุณออนเขาไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วคุณหมอแบบบินไปตาม
ทำไม
เฮ้ย
เราต้องเป็นคนคลั่งรักประมาณหนึ่งนะคะ
คือตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเอ้ยโอกาสไหนที่เราจะได้จีบเขาแบบ ว่างๆอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยถ้าสมมุติเราไปกันหลายคนเนี่ยโอกาสที่จะได้นั่งคุยโอกาสอะไรเงี้ยมันก็จะน้อย
ครั้งแรกของน้องออนที่ไปสิงคโปร์คนเดียวไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกต่างประเทศ
ใช่
ต้องบอกว่าตอนนั้นนะคือยังไม่ได้เป็นจุดที่ตอบไลน์คุยกันทุกวัน เราแค่บอกไว้คือเราอยากจะรู้ feel ผู้ชายเหมือนกันว่าเราไปเที่ยวคือเขาจะ action ยังไง แต่เราไม่ได้คาดหวังให้เขาไปตามนะ เช่น action เป็นห่วง action จัดการเรื่องนี้จองรถให้อะไรให้คือเราอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็บอกว่า ให้พี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น น้องก็บอกว่าแล้วแต่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ พี่ขอข้อมูลปึ้งพรุ่งนี้มาจองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมี step
เราซื้อใจเราเลยไหมที่เขาแบบ
ยัง
ยังอ่ะอุ้ยเอาตอน
มันง่ายบินไปง่ายมาก
พอไปที่สิงคโปร์มันมี moment มาจุดไหนเลยที่เป็นความประทับใจแรกของกันละกัน อาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะ
มันมาเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อมันไม่ได้
เราจะเป็น feel แบบรักนี้เราจะตั้งใจมากอะไรเงี้ยเราเป็น feel แบบนั้น เราเป็นจริงจังเลยอ่ะอยากได้คนที่แบบมาจริงจังกับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนจริงจัง
มันมีความสม่ำเสมอนะมันมีความสม่ำเสมอมันค่อยๆ พี่หมอเหรอคะ
คล้ายๆกัน มันค่อยๆเรียนรู้ซึมซับกันว่า โอเคนิสัยเข้ากันได้ไหมทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันไหมบางอย่างที่มันอาจจะมีความต่างเราจูนเข้าหากันได้ไหมแล้วพอมันก็ค่อยๆเป็น step by step ความรู้สึกมันก็ค่อยๆลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อย
แต่จริงๆคู่นี้เขา sweet มากนะคะ
น่ารักจังเลยอะ
เขาจะต้องแบบทุกวันศุกร์ต้องใส่เสื้อคู่
เออดูหนัง
ทำไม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 
มันคือตัวเดิมเลยใช่ป่ะคะพี่หมอคุณหมอ
อันนี้ความคิดเขาค่ะ
เฮ้ย
แล้วคือเป็นเสื้อตัวเดิมทุกวันเลย
ที่เราไปอังกฤษไง
พอดีเราไปอังกฤษเนาะแล้วมันก็มีเสื้อเป็นชุดเฮ้ยเขาชอบแบรนด์นี้อะไรเงี้ยครับมันสวยดีอะไรเงี้ยมันดูใส่สบายๆแล้วก็เอ้ยงั้นก็ซื้อเหมือนกันเลยอะไรอย่างงี้ซื้อเหมือนกันเลย
รบกวนด้านหลังเอาขนมอะไรมาให้คุณออนสักเล็กน้อยเอาต่อค่ะต่อ
ท้องร้อง
ใช่ท้องร้อง
ท้องร้อง
ก็เลยซื้อเอ้ยเอาเหมือนกันเลยละกัน
แต่เป็นธรรมเนียมว่าเราจะใส่ทุกอาทิตย์ใช่ป่ะ
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์เราไปดูหนัง
ไปดูหนังทุกอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ได้ดีทุกวันศุกร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยต้องมีกิจกรรมอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งก็คือจะล็อกเลย
ก็ทำให้เราแบบว่าได้มีเวลา พักบ้าง
พอตะเกียบพูดว่ามันก็อาจจะมีจุดที่ต่างกันแล้วมันก็ค่อยๆจูนกันคิดว่าเราต่างกันในแง่ไหนที่สุดแล้วมันจูนกันยากไหม
จริงๆไม่ถือว่ายากมากคือถึงออนจะเป็นคนอายุน้อยแต่ออนเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่วิธีการดำเนินชีวิตคล้ายๆกันเป็นคนที่มีการวางแผนพูดถึงความต่างก็มีอยู่บ้างในช่วงแรกเช่นติดความเด็กอยู่ ขี้งอนนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ไม่เบบีรู้ป่ะน้องแกล้งนะบางทีแต่อันนี้จริงจัง
บางทีเราแค่เล่นเราก็
อยากไม่สนใจฉันหน่อย
งอนละอะไรก็เอาแบบว่าเป็นแบบนึกว่างอนจริงคือเขาจะแปลเป็นภาษาจริงไปเลยไง
แล้วตอนนี้จูนขึ้น
เริ่ม
ได้แล้ว
ไม่พูดละ
ไม่พูดละ
สองคนนี้กำลังจะแบบว่าไปอีกหนึ่ง step แล้วคือกำลังจะแต่งงานกันใช่ไหมคะ
ครับ
moment ขอแต่งงานดีกว่า
โอ้ขอบคุณครับ โอ้จริงๆเราตั้งใจมานานแหละเราไม่ได้แบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นเราก็คุยกันมาตลอดมันรู้กันแบบ สักไม่ moment ใดก็ไม่จังหวะนั้นอ่ะมันต้องมาแล้วแหละอะไรเงี้ยคนคนหนึ่งเนี่ยจะมี moment อะไรแบบเนี้ยมันต้องแบบ ประทับใจต้องแบบรู้สึกดีครั้งหนึ่งในชีวิตให้มันรู้สึกดีจริงๆเลยครับทริปนิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นทริปที่น่ารักมากๆเพราะว่าไปกับครอบครัวเรามีเหมือนสักขีพยานเยอะเนาะบรรยากาศคือมันดีมากทุกอย่างมันแบบสดใสและบรรยากาศในการทริปมันก็ดีหมดทุกอย่าง แล้วคิดอยู่แล้วว่าต้องมีจุดไหนสักจุดหนึ่งตอนแรกคิดถึง lake แล้วมันยังไงมันก็เหมือนกับจัดโต๊ะสวยๆแล้วเดินพาเข้าไปมันไม่สุดแล้วก็เลยต้องคิดว่ามีอะไรที่มันมากกว่านั้นที่มันพิเศษที่มันรู้สึก feel ดีก็เลยคิดถึงการนั่งเฮลิคอปเตอร์
มันส่ง
ใช่เพราะออนเขาเคยพูดว่าเขาไม่เคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก่อนไปก็คือคุยกับบริษัททัวร์ซึ่งเป็นบริษัทของเพื่อนเนี่ยรู้จักกันเราก็ plan จะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่อีกเมืองหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปบน glacier ก็คือเป็นธารน้ำแข็งใช่ไหมครับแล้วก็จะกะจะไปสัมภาษณ์บนนั้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแก้ปัญหาหน้างานเฉพาะตรงนั้นเลยว่างั้นเอาเมืองนี้เลยกันเมืองควีนส์ทาวน์มันเป็นเมืองที่สวยแล้วก็มันมียอดเขาสวยๆหลายแห่งและยอดเขานั้นเป็นยอดเขาที่สูงกว่ารอบๆ
ให้ติดไมค์ได้เลยตอนนั้น
บอกว่าเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็
ไม่จังหวะพูดคำแรกก่อนนี่แบบว่า เสียงสั่นแบบร้อง
ใช่หรอ
ใช่
เสียงสั่นเสียงสั่นแบบคือ น้องน้องรู้ไหมจะมาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อึ๊บเหมือนฮึบแล้วก็กลืนน้ำลายแล้วก็ต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ อืมอืม
ซึ่งจริงๆจังหวะนั้นมัน
อ่า
พอรู้แล้วป่ะพอแบบว่าพอเสียงมันไอ้นี่มันรู้ว่ามันไม่ใช่ปกติแล้ว
มันเป็นภาษาที่ไม่ปกติที่เราคุยกันเอออะไร
ประทับใจไหมคุณออนสำหรับการ
โหไอที่เรา manifest อะคือมันเหมือนคือของจริง
ขอแต่งงานครั้งนี้ อันนี้
อุ้ย
มันเกิดขึ้นแล้วตรงหน้าเรา
เลิศอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คือแบบชีวิตมันเป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยอ่ะแบบมัน happy มีคนนึงทำให้เราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
Congrats นะคะทั้งสอง
Congratulations
Congratulations ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามงานแต่งเลย
คนที่มาเหมือนกัน
ใช่
มันจะต้อง manifest กว่าเดิม
น่ารักมากมากมันน่ารักมาก
รอดูนะคะ
ต้องเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
ได้ ค่ะ
มาเป็นเกียรติหน่อยนะครับใช่
โอ้ย
อยากรู้ว่าแล้วพอเราข้ามไปอีก step หนึ่งเนี่ยเราคาดหวังอะไรในตัวกันและกันไหม
สำหรับน้องออนก็คือเป็น feel แบบคิดกับตัวเองว่าโอเคเราก็คือตั้งใจทำให้ทุกอย่างมันดีอะทั้งแบบต่อครอบครัวเราทั้งสองครอบครัว แล้วก็ครอบครัวที่จะสร้างขึ้นมาก็คืออยากจะตั้งใจให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากจะตั้งใจเพราะว่ามันก็คือ ชีวิตและครอบครัวของเราอะแบบมันเป็นของเราอะแก
อยากมีกี่คนอยากมีกันกี่คน
ในเบื้องต้นก็อาจจะดูก่อน2คนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูอีกทีว่าพอเราเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งแล้วเราอยากได้เพิ่มไหมอะไรเงี้ยก็ดูตามหน้างานอีกทีไม่ได้กดดันอะไรเลย ความรู้สึกคือก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติเงี้ยแต่จริงๆวันที่15เนี่ย มันเป็นงานฉลองเฉยๆเอาจริงๆเนี่ยเราอะแต่งงานกันแล้วเพราะว่าเราโชคดีมากๆเป็น พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพนะครับที่พระราชทานรับสั่ง
เป็นการแต่งงานแล้วเลย
ใช่
นับตอนนั้น
ถือว่าเป็นการแต่งงานเลยแล้ว
อ๋อเข้าใจ
ใช่
ก็อันนั้นก็คือถือว่าที่สุดแหละในชีวิตของวงตระกูลเราทุกอย่างนะครับก็โอ้ปลาบปลื้มยินดีมากๆเป็นเกียรติประวัติในชีวิตเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็จดทะเบียนสมรสตั้งแต่วันนั้นเอาฤกษ์นั้นเลยนะครับก็คือเป็นวันที่10เดือน11เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเป็น
เหลือเฉลิมฉลอง
ฉลองอย่างเดียว
เดี๋ยวเฉลิมฉลอง
โอเค
ฉลองอย่างเดียวครับครับ
แล้วเดี๋ยวเฉลิมฉลอง
ปาร์ตี
เฮ้ย
พาร์ตี้
<laughs>
สุดท้ายมีอะไรเป็นห่วงกันไหมคะ
ก็คือเป็นห่วงเขาว่าถ้าเขาออกกำลังกายเยอะเกินอ่ะ
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มากเกินไปแล้วจะดี
เออมันจะตึงไงแล้วก็แบบชอบนั่งหลังค่อมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้เขามีบุคลิกที่ดีแล้วก็แบบ
อืม อืม
ยืดหยุ่นได้ไม่ได้ต้องแบบว่าออกกำลังกายเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะแบบว่าตึงเกินจริงๆอะไรที่มากไปมันก็ไม่ดีนะ
อืม
บางทีมันตึงแล้วมันทำให้การยืดหยุ่นแล้วก็เกิดปัญหาสุขภาพ
อืม
ปวดเจ็บ
ได้
อืม
พี่หมามีอะไรห่วงน้องไหมคะ
เรียกมีอะไรอยากบอกเขาไหมคะ
ก็ คงเหมือนกันเรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะต้อง มีการตั้งครรภ์อะไรเกิดขึ้นก็คงเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่ต้องดูแลสุขภาพกันอะไรเงี้ยครับ
โอเค
อืมโอเค
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมาก
น่ารักมากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
มาก
น่ารักค่
ขอบคุณครับครับ
รอติดตามชีวิตแล้วก็ baby
ะ ใช่
ใช
เฮ้ย
่
อืม
baby เธอแล้ว
แล้วฝากช่องฝากทุกอย่างฝากคลินิกฝากเลยค่ะฝากได้หมด
coming ชัวร์
อืม
ฝากร้านก็ฝาก
ฝากได้เลยนะคะของออนก็คือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะคะออนสมฤทัยนะคะแล้วก็ร้าน เพอรินพอเทอร์นะคะ ร้านซื้อขายสินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ตั้งใจทำให้เป็นแบบว่า community อะไรอย่างเงี้ยมารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝากโซเชียลมีเดียตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็ดร2 dr_ นพรัตน์นะครับ
ครับ
ก็คือทั้ง TikTok Instagram นะครับ แล้วก็ Facebook ก็คือชื่อผมเลย แล้วก็ฝากคลินิกนะครับ NCC คลินิกนะอันนี้ก็เป็นผลงาน
My nose
อ๋อ
เลิศ เราให้คอนเซปต์หมอว่าทำให้เหมือนสวยมาตั้งแต่เกิดเอาไม่รู้
<laughs>
เฮ้ยธรรมชาติมาก
อืม เราก็มีการที่แบบว่าออกแบบใบหน้าให้เขาดีไซน์ใบหน้า ให้มันดูลงตัวกับเขาใช่
จมูกนี้สร้างความปังอะ
เออทำให้เราจึ้งไง
เอ อนึกออกไหม มันปังเลยนะ I did my nose ถ้าใครสนใจก็
อ่ะ
@ncc66 นะคะ ใส่แอดด้านหน้า
ใช่ตรงนี้
ตึ้งดึง
<laughs> สอบถามเข้ามานะครับ
เสริมความสวยงาม
เดี๋ยวอาจจะ
ได้เลยค่ะ
มีโปรโมชั่นคนดูรายการนี้ก็ได้นะ
ว้าว
ว้าว
ดีไหมดีไห
เฮ้ย
โอ้ยดูรายการเรา
มดีไหม
กี่คนกี่คนให้ 10 คนพอ
แล้วจมูกเลิศ
10 คน
ต้องทำยังไงบ้างกติกา
เป็นโปรจากคุณออน
ให้อะไรดี
มีกติกาไหม
กติกาก็คือ
ยังไม่ได้คิดมาก่อน
บอกว่าเอาจมูกแบบออนทักมาที่
อ่า
@ncc66 นะคะ
ดูจากรายการนี้
10 คนแรกใช่ไหม
10 คนเท่านั้น
โอเค
ลดเท่าไหร่
เลข 2 ลดไปเลย 20,000
อุ้ย
เอางั้นเลยนะดูจากรายการนี้เท่านั้นนะต้องดูจากรายการนี้เท่านั้น
โอ้ย โอ้ยพี่สองคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะค
น่ารักมากโอเค ฝากด้วย
ขอบคุณค
ะ
นะคะ
รับ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากทุกช่องทางของทั้งสองคนเลย
อืม
อ่ะ มาสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ ชื่อรายการยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนเล่า
แต่เป็นแบบคุณออน
ใช่
หนึ่งสองสาม
พูดพร้อมกัน ยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนแล้ว
เย้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะบรึ้นบรึ้น